ต้องจ้างมาจ้างแล้วแบบเป็นพวกเราเลยอ่ะแบบพวกเราเลยแล้วแบบมีหลักฐานมัดคามืออย่างเงี้ย
แต่แต่หนูไม่ได้มาแบบว่ามาจ้างหนูมาบอกเลิกเขาอะ
คือจะบอกเลิกใครหรอ
ใช่พี่เหมยเมื่อวานหนูไปสอนอกับพี่แพทมา
โทษที่ผมไม่ได้มีสร้อยเพชรห้อยอยู่บนคอมีแค่เพลงที่อยู่บนชาร์ตรถผมธรรมดาแต่ถ้าเมากันช้าก็อยู่บนยานผมมีแค่เพลงที่อยู่บนจอยอดวิวก็พอประมาณยอดเงินในธนาคารก็พอซื้อบ้านให้เธอมันนอน
โอ้โหตรงรถใช่ไหมนะ หือเฮ้ยหนูเมื่อแป๊บนึงนะไอ้เหี้ย รถฟ้าต้องรีบเข้าไปหรือเปล่า ขอบคุณคาเลียวด้วยครับ
ไอ้โจมานี่ก่อน รับค่าก่อนนะรับค่าก่อกันมานะ
โอเคหนูเมื่อนะ
มามาแล้วบ้าน
ได้บ้านมันเดี๋ยวเออยอจอยมานี่เลย
เมื่อแป๊บนึงนะครับพี่
ไหนจอนไหนจอน
ผม
ไหนอะ
มันจะเปลี่ยนเสื้อผ้ามา
ที่ใส่ กางเกง ไม่ใช่เลยเมื่อกี้
ใช่ไหมใช่ไหมที่พี่แพทใช่ไหม
อะไร
มึงอะมึงอะทำให้มีพิรุธสุดกูจะบอก
เธอ ตอนตอนเธอเจอเขาในตอนเข้าเมืองอ่ะเธอใส่ชุดนี้เหรอ
อะไรเอ้าคนเราต้องใส่ชุดเดิมตลอดเหรอ
ไม่ไม่แล้วก่อนหน้านี้ที่คุยกับไอ้โชว์ว่าไม่มีเมียก็ใส่ชุดนี้เหรอ
ใครคุยครับ
เธอทำอย่างเขาไม่ได้ยินเสียงเธออ่ะ
รับค่าเกาะครับ
อย่ามาตอแหลได้ปะ
เรื่องจริง
มามาคุยด้วยเหตุผลดีกว่าครับมาอย่า
ไม่เหตุผลนะเนี่ยเนี่ยคือสายตามาเว้ยคือแล้วหูมาได้ยินนะเว้ย
no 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 no
มาคิดไปเองครับ
ไอ้โจมึงเป็นลูกมึงเป็นลูกมันใช่ไหมฮะ
อันนั้นจอห์นฮาวเวิร์ดหวังครับ ไม่ไม่ใช่จอห์น
โอ้ยชอบมึงอย่ามาตอแหลเนี่ยนะ
มาใช้ลมใช้เหตุผลดีกว่าครับ
ไอ้โจมมึงเงียบดีกว่าวะ ไอ้เหมือนอย่างงี้ที่การการเดี๋ยวจะทะเลาะกัน
แต่ไม่ชอบเว้ยคนทำผิดอ่ะถ้ามันขอโทษสักนิดนึงนะมันจะไม่ว่าเลยอันนี้มันไม่แชทไม่ก็ไม่ตอบเหมยขอโทษก็ไม่มี
ทำงานทำงานอยู่
เธอเธออย่ามาแถได้ไหมขอร้อง
ไม่แล้วถ้ามันถ้ามันไม่ขอโทษเราก็มันขอโทษได้ไหม มันเป็นขอโทษอะ
ตรง
ว่าไงพี่อุ๊ด
ขอโทษได้ไหมล่ะ
เออ
ไม่ขำนะเว้ย
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ขอโทษได้ไหมล่ะ
แล้วมึงก็คือไอคนที่ใส่หน้ากากลิงแล้วที่นั่งอยู่บนรถสีขาวเนี่ยที่มันวงแตกและที่ที่ฉันแบบว่าสงสัยว่าแบบเสียงนั้นอะ
ก็มันมายืนข้างๆเหมยอยู่เหมือนทำไมเหมยจะจำเสียงไม่ได้ตอนที่มันพูดขึ้นมา
ในกลุ่มนั้นอะฉันว่ามีเธอเว้ย ฉันงงมากมัน
มีเขาเหรอ
ใช่
ไม่ใช่นะถ้ารู้ว่าถ้ารู้ว่ามีทำไมไม่โทรหาล่ะไม่ลองเช็คโทรศัพท์ดูล่ะ
คือฉันโทรแล้วเว้ยแต่ว่าแบบมันวงแตกไปแล้วเว้ย แต่ไม่เว้ยเหตุการณ์อะมันเหมือนตอนที่พวกเธอตกปลากันอยู่อะ ตกปลากันอยู่แล้วมึงพร้อมใจกันวิ่งอ่ะวันนี้เหมือนกันเลยอ่ะ
น่าจะเป็นทามิมันมันไม่ไม่เหมือนครับเจ๊อันอันนี้กลุ่มหน้ากากน่าจะเป็นกลุ่มก่อไว้ก่อการร้ายครับผมกับพี่บาง
ไม่แต่ฉันมั่นใจว่าในกลุ่มหน้ากากนั้นนะมีจอนแน่นอนเพราะว่ามันนั่งฟังฉันอยู่บนรถ ที่ฉันคุยกับนุ่มนิ่มอยู่
ไม่รู้ว่าดิผมว่าพี่บางไหว้พระมาแต่แวนก็โทรบอกเอทักมาบอกนะว่าในงานตีกันอะไรเงี้ย
มีมีอะไรวะแพท
ไม่คือประเด็นเลยอ่ะกูจะมาหาวังนี่แหละคือกูจะมา
มีอะไร
เล่นน้ำกับวังแล้วกูวิ่งไปแล้วกูวิ่งเลยคือมันมีกลุ่มมาคุยกับผู้หญิงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมกูไม่ได้สนใจเลยนะตอนแรกกูวิ่งเลยไปแล้วกูมันจะไปตรงกลางงานเว้ยแต่ทีเนี้ยมันมีเสียงเหมือนบังเลยเว้ยกูเลยวิ่งวกกลับมาแบบเอ้ยเมื่อกี้เสียงเหมือนพี่บังป่ะคะ แล้วมันก็วงแตกกันเลยเว้ยวงแตกแบบว่าพร้อมใจกันวิ่งกระเจิงอ่ะแล้วผู้หญิงที่ยืนอยู่สองคนอ่ะยังคุยกันอ่ะว่าแบบเอ้ยเขาเขาทำไมต้องวงแตกอ่ะแต่เออเมื่อกี้ทำไมกูไม่ไม่ถามผู้หญิงสองคนนั้นวะหายไปไหนแล้ววะ ลืมนึกเลยอะมัวแต่โทรหาไอ้บัง
จำเขาได้หรือเปล่าล่ะลองหาเขาด้วยงานดูได้
จำไม่ได้แล้ว
คุยเขาหรือเปล่า
ไม่ฉันจำไม่ได้แล้วเว้ยว่าผู้หญิงสองคนนั้นหน้าตารูปร่างเป็นยังไงใส่ชุดอะไรอ่ะ เพราะว่าเขาเขาแค่งงว่า แค่วิ่งกลับไปถามเว้ยว่าแบบเออมีเมื่อกี้เสียงบังปะคะ แล้วไอ้กลุ่มที่ใส่หน้ากากลิงก็คือกระเจิงไปหมดเลย แล้วก็มีสามคนมานั่งอยู่ในรถนี้พอเขายืนคุยกับนุ่มนิ่มอยู่ใช่ไหมจนเหมยมาเว้ยมาทักว่าหนึ่งในสามนั้นอะคือจอน เสร็จแล้วอะในรถก็ลงจากรถแล้วก็วิ่งหนีไปเลย
ไม่ใจเย็นเดี๋ยวดีกว่านะปิ้วปิ้ว เทศกาลเทศกาล
รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำครับ
ใจร่มร่มใจร่ม
พวกมึงดูมีพิรุธกันสุดๆนะ
ม้าขอปรับแป้งหน่อยครับม้า
ถ้าคิดถ้าคิดจะหนีไปเที่ยว
ไปค่ะไปปากห้องไป
ถ้าคิดจะหนีเที่ยวหนีที่อื่นดีกว่า
ถูกครับถูกครับเพื่อนถูกครับเพื่อน
ไอ้โจ
ไปเล่นน้ำกันสิ
ไปขอแยกไปเล่นน้ำก่อนนะกันนะ
สตีฟอยู่ไหมคะ
สตีฟไม่น่าอยู่นะไม่เห็นเลย
ลูกไปไหนอ่ะ
โจไปตรงนั้นดิจากขากอดเต็มเลยไปกอดไปตรงนั้น
น้ำเดี๋ยวขอให้น้ำเดี๋ยวขอให้
ยื้อพูดอะไรอ่ะ
ขอปะแป้งมาไงมันเทศกาลไงเขาบอกไปปะพ่อมึง
เว้ยรถเสือกพังไอ้เหี้ย
ป้าป้าพี่บังซ้ายมือพี่บังซ้ายมือ
เลยพี่มี
ต้องมีสักคนดิ
มันมี
เป่าอะไรครับเป่าอะไรครับ
สวัสดีครับสวย
หนูเป็นหาย
โอนให้เดี๋ยวโอนให้นะครับ
แต่อ๋อได้ไงเห็นแล้ว
ครับขอโทษครับ
เฮ้ยอย่าขับรถไปรถ
อยู่ครับ
เฮ้ยพี่ขับรถเปล่า
เมาแล้วครับชัวร์ตรงเนี้ยดูจากเสียงเพลงแรก
สงครามอ่าวโตเกียว
โจโจโจ
ว่าไง
มารับพี่บ้างดิ
มามาเองเลยอยู่งานไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้ด่วนด่วนมาแล้วก็มาแล้วเงียบเงียบๆไปก่อนนะ
มีอะไรกัน
ต้องจ้างแบบมาจ้างแล้วแบบเป็นพวกเราเลยอ่ะแบบพวกเราเลยแล้วแบบมีหลักฐานมัดคามืออย่างเงี้ย
แต่แต่หนูไม่ได้มาแบบว่ามาจ้างหนูมาบอกเลิกเขาอะ
พี่จะบอกเลิกใครหรอ
ใช่พี่เหมยเมื่อวานหนูไปสอนอกับพี่แพทมา
เออแต่ตีบ้าชัดเจนมันคุยกับตำรวจด้วยเพราะว่าฉันนะแกล้งไปบอกว่าฉันน่ะเป็นแม่ตีฟคนนี้เหรอคุยกับตีฟอยู่เหรอบอกว่าใช่ค่ะอะไร
อ๋อก็คือตำรวจดู
เหี้ยเลย
สีน้ำ
พี่บ้า
มาที่คนเดียวเหรอครับ
ป้า
มากับเพื่อนชื่อหวังค่ะ
สวยแล้วสวยแล้วมีหนูไปฟังเขาคุยกันมา
เขาว่าไง
เขาบอกว่าเขาจะจ้างคนอะมาแบบว่าหาหลักฐานมัดคาตัวใช่ไหมเขาจะจ้างคนมาแบบว่า
มามามารวม
พี่บังมาที่ด่วนเลยพี่บังไอ้เหี้ยแล้วพี่ผมผมไปแอบฟังมาเมื่อกี้คือเขาเขาอาจจะจ้างคนมาเป็นเป็นพวกเขาแบบแล้วมาแบบว่ามาอยู่กับเราแบบเอาหลักฐานถ่ายรูปแล้วทีเนี้ยคนชื่อนุ่มนิ่มอ่ะเขาบอกว่าวันเนี้ยเขาจะมาบอกเลยพี่ตีเพราะว่าเมื่อวานเขากับแฟนพี่อ่ะไปสอนอมา แล้วแฟนพี่อะแกล้งบอกว่าเป็นเป็นแม่พี่ตีฟแล้วก็บอกว่าคนนี้ใช่ไหมที่คุยกับตีฟอยู่แล้วเหมือนผู้หญิงที่เป็นตำรวจก็เออใช่ แล้วคนชื่อนุ่มนิ่มอ่ะจะมาบอกเลยพี่ตีฟวันเนี้ย
ที่ตีไปไหนเนี่ย
เมื่อกี้ตีก็อยู่ในวงนี่
เจอนักเลงก็ไปนอนในโรงพยาบาลดิ
ไอ้ที่สภาที่เอาใหญ่เลยได้เชี่ย
อืมนี่จะสนุกของมันใหญ่เลย
สวัสดีครับคุณผู้หญิงชื่ออะไรครับเนี่ยแซลมอนน่าจะไม่เปิดแป้งเลยขออยากปะแป้งเลยครับ
ขอบคุณครับ
ไปแล้วไงอ่ะ
ไม่รู้
ไงอ่ะ
ว่าเธอ ออกมาซื้อข้าวไข่เจียวตรงนี้ไง ตรงหน้าโรงพยาบาลตรงข้างโรงพยาบาลน่ะ
ข้าวไข่เจียว
ขวาในข้างหลังไงข้างหลังอ่ะ
พี่บางเฟียวพี่บางเฟียวจริง
ไป
พวกมึงนี่เหมือนพ่อปลาไหลเนาะบอกจะเล่นน้ำพอกูไปที่เล่นน้ำก็ไม่เห็นมึง
ก็มาซื้อข้าวไข่เจียวมาหิวข้าว
ไหนข้าวไข่เจียวมึงไหนที่ซื้อ ไหนที่ซื้อ
ซื้อก็บอก
หมดแล้วพี่คนขายเอาไปแล้วครับ
ไหนมึงไปเล่นสิกูจะยืนด้วยมึงไปเล่นน้ำสิกูจะเต้นข้างๆมึงเนี่ย
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากเต้นหรอกมาเชื่อนะดูแรงงานเขาเรียบร้อยมีเรื่องด้วย เฮ้ยพวกมึงพวกมึงดูได้ผมมีเรื่องด้วยนะ
ได้ครับพี่ได้ครับ
ไปมึงไปเล่น
พี่บาง airdrop
มึงไม่ต้องไปมึงไปเล่นน้ำมึงบอกมึงอยากเล่นน้ำมึงเล่นให้สะใจมึงเล่นให้ตัวเปียกนะมึงเล่นให้ตัวเปื่อยด้วยนะไอ้สัตว์
ดีครับเจ๊ผมอยู่นี่
airdrop แก๊งครับบังแม่ airdrop แก๊ง
พี่บาง airdrop เหรอครับพี่
airdrop แก๊งเฮ้ย
ไปเล่นน้ำในวงสาวๆอะไปดิแบบในวงน้ำกันอะไปสิไปยืนเล่นสิ
พี่ถามว่า airdrop ข้าวอยู่ ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นพักพักไปเลยเฮียวันนี้จะคิว
ไม่ทำงานแก๊งแล้วเหรอ
ไปไปไปเล่น พวกมึงทั้งหมดเนี่ยไปจอนด้วยไป
ทำงานแก๊งแล้วเหรอ
ผมทำอยู่ครับผมตอบข้อความอยู่นะครับสวัสดี
ป้าคนทักมาเต็มเลยนะครับ แต่ผมบอกให้เขาทักหา
ไปยืนเล่นสิไปยืนเล่นกันสิอีพวกเวร ไปบอกให้ไปยืนเล่นทีนี้มึงไม่ยืนเล่น
เจ๊ครับเจ๊ผมว่า
เฮ้ยไปเฮ้ยไปเฮ้ยเล่นน้ำกันเดี๋ยวให้พวกเรา
ไปครับพี่ไปครับ
มึงจะไปไหน
ป้าเล่นน้ำครับป้า
ไม่ไปตรงนั้นดิเขาเล่นกันเยอะแยะ
โควิดเยอะไม่เอารู้จักใครเลยตรงนี้เงียบดีกว่า
เรื่องของเราดีกว่าครับพี่บัง
อารมณ์ให้ สวัสดีครับ
นะเต้นกันเร็วครับนะตอนนั้นคนเยอะอะนะหายใจไม่ออก
ฉีดน้ำเย็นเว้ย คนเราต้องใจเย็น อยู่กับความเป็นจริงเว้ยสงกรานต์ปีนี้ เอ้าตอนกูเฮี้ยทำเฮี้ยอะไรล่ะไอ้แจ็คกี้
นี่นะ
ใครเนี่ย
จีเนลไง
ว่าไง
เปิดได้มาแล้วนะ
อะไรนะ
เปิดได้มาแล้วไม่เสียแรงเปล่าที่นาให้มา
มากดีมาก แต่มึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ยเซ็กเสื่อมจัดเลยอะ
ที่เดิม
เอ้าเนี่ยดีแล้ว
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
เฮ้ยจอนเหมยไปไหนแล้ววะ
ผ้าถุงไงผ้าถุง
โอ้ดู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 
กูเหลือเชื่อจริงคอยหาผัวได้ในงานนะ
เห็นพี่ไปโรงพยาบาลเห็นพี่ไปโรงพยาบาลเธอนู่นน่ะในโรงพยาบาล
ต้องหาผัวด้วยเหรอ
ไหนอะ
โอ้อยู่โรงพยาบาลข้างใน
ใช่งานนี้ต้องหาผัวเติมน้ำแป๊บ
ซ้ายมือเหรอ
ใช่ใช่เข้าไปดูหลังนู้นน่ะ ดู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 โรงพยาบาลดูน่ะ เข้าไปทางซ้ายด้านโรงพยาบาลนู้นโรงพยาบาลเห็นไหมเดินตรงเข้าไปเดินก่อนถึงแล้วเลี้ยวซ้ายอ่ะ
แล้วเธอรู้ได้ไงว่าแล้วเธอรู้ได้ไงว่า
พี่เข้าไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลองพี่เข้าดูดิ
เฮ้ยโดนหนุ่มปะแป้ง
แพทของเท้าเลยดิ
เออพี่พี่มึงโสดอ่ะ
อยู่นู้นเลย
ไม่ได้ทำไอ้เหี้ยอะไรเลย
บอสสวัสดีครับบอส
ดีโทนี่
ก็โดนโคกเหรอครับ
ไม่เธอมาดูเหมือนได้ไปดูเหมือนได้ไปเหมือนทะเลาะจอแล้วเนี่ย
ก็โดนโคกเหรอครับ ก็โดนโคกเหรอครับ
แล้วเข้าไปทำไมในโรงพยาบาล
ไปหาที่เงียบหรือเปล่าหรือร้องไห้ไปหาโรงพยาบาล
เจ๊งานนี้งานไหนเนี่ยน้อง
ให้จอนโทรหาดิถามว่าเหมยอยู่ไหน
งานนี้ผมแย่เหรอ ทำไมอ่ะ
จอนโทรหาเหมย
เฮ้ยโทนี่
ว่าอยู่ไหนอ่ะ
ต่อยกูเนี่ย
ครับสวัสดีพี่ชาย
จอนโทรหาเหมย
ไม่
ดิ
ผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้ว
เออไม่น่าสั่นกลับมาแล้วโควิดโควิด
เฮ้ยกลับมาแล้ว
แล้วเหรอหายยัง
โอ้ยลูก
ที่นี่บ้านพังแล้วเหรอเนี่ย
น่าจะยังไม่หายนะ
กลับมาไหนกลับมานี่
ก็อย่างเงี้ยเนาะคนสร้างบ้านไม่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ทางออกสี่ไว้บอกมาแบบนี้
พวกผมก็พังแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เต้นพี่เต้น พังแล้ว
เลิกกันแล้วเหรอ
บ้านพังแล้วนะ
อย่างนี้มึงก็หาเมียใหม่ด้วยสิ
เอาซ่อมแซมไง
อ๋อเลิกที่จะซ่อม
อันนี้มันเปิดไม่ได้
เมาอ่ะเนี่ยกินเบียร์เนี่ยเมาอ่ะเพื่อน
ไม่แดก
ไม่ไม่ไปถึงบ้านบ้านผมมาบ้านผมมาบ้านผมบ้านผมมา บ้านพังบ้านพัง
บ้านไหนครับบ้านเล็กบ้านน้อย
เหมยไปไหนวะ
ที่ยังไงอ่ะได้ยินปะ ไหนวะ
กูเตะแม่งให้ปะล่ะ
เอาดินะดิเตะดิ
มันคนไหนวะ คนไหนวะ ใครพูดวะ
อลิมมั้งไอ้เสื้อเหลืองอ่ะนะ
ดูดิครับตะลิง
ดูดิปากดีด้วย ปากดีจัดอ่ะ
เอ้ยตรงผมเอ้ย
ไม่ได้ปากดีอย่างเดียวค่ะ
เอ้ยอันนี้อันนี้ตรงผมผู้ชายเข้าใหม่เหรอครับเนี่ย
นี่บอกว่าไม่อยากเต้นใกล้คน
คนดูมาแล้ว คนดูตรงกูมาแล้ว
กลัวโควิดเนาะ
คนดูดูดิ
บอกกลัวโควิดกลัวโควิด
ที่ไหนครับเจ๊
กลัวโควิดมากอีสาน
ต้องตั้งศาสตร์
อยากจะเต้นอยู่กับกลุ่มเพื่อน
ตักน้ำหรือเปล่า
พี่โทนี่สวัสดีครับพี่เลิฟ
สวัสดีน้อง
ผมนึกว่าพี่คือคนนั้น
ดูรถแห่เหรอ
ที่วิ่งไปแล้ว
โทนี่ สวัสดีครับพี่เลิฟ
ไม่ไอ้ที่เราแค่นั้นกูบอกมีไว้สัตว์ ไอ้เหี้ยหาเลิกกูแล้ว
มีมีรถแห่มาด้วย
ไหน อุ้ยเฮียรถรถแห่รถติด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พังรถรถแห่พังรถแห่พังแล้ว
แอลูกผมโคตรสน
อย่าดันดิอย่าดันดิน้องอย่าลงมาดิ
เฮ้ยอย่าคน
อย่าดันดิอย่าดันดิครับอย่าดันมา
พี่ใครเอาพามาเล่นน้ำอ่ะ พี่บา พี่บาเขามารอรับพี่มาหน้าสายมืออะ ยืนคุมเลยอ่ะ
เจ้าว่าเจ้าว่ามาดูงาน
หลวงพี่หลวงพี่ขอส่งน้ำหน่อยได้ไหมครับ
ผู้หญิงเหรอ
ขอขอรบกวนขอส่งน้ำหน่อยนะครับหลวงพี่ ขอบคุณครับ
เอาป่ะพี่ลุยเปล่า
ใส่ใส่หน้ากากหนีใครหรือเปล่าเนี่ย
คือใครวะ
บางบางไปเล่นกับเพื่อนดีกว่าบาง เพื่อนมันเล่นตรงนี้
หน้าผู้หญิงที่นี่บางคนแมนกว่าผมอีกครับเนี่ย
รถแห่
เฮ้ยเฮ้ยเด็กไหนเด็กไหนมางานเนี่ย
รถแห่นะขึ้นมา
รีบไปรถแห่กันหนู
มีใครแบบว่าตรวจให้ป่าแป้งมามาครับสาวแถวเนี้ย อะไรนะครับ ไอ้เหี้ย ไม่เอา
คอยแซะมึงอยากจะล้มกูกูรออยู่ที่เลียวแหละตลกไรพวกมันโนที่แม่งมากรีดเบาเล่นและหัดพระเจ้ากูก่อนแห่ในเวรกูฉีดเข้าเส้นและแชมป์ยี่สิบหกสมัยและใครมึงจับ